ตั้งนะโมสามจบพร้อมๆกันนะโน้มนอบน้อมท่านกุมารอินก่อนนะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กุมาโรอินทรนาโมมังอาคัจฉติ กุมาโรอินทรนาโมมังอาคัจฉติ กุมาโรอินทรนาโมมังอาคัจฉตินะก็น้อมนอบท่านกุมารอินนะคะร่วมนะปฏิบัตินะฟังธรรมกับเรามวลมนุษย์นะกลุ่ม MSR นะฟังธรรมท่านมาสเตอร์พร้อมๆกันเจ้าค่ะแล้วก็กระแสของบรรพบุรุษเนาะเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เพื่อนนึกได้ก็น้อมมาพร้อมๆกันตอนนี้เลยรวมถึงตัวเราเองด้วยนะ MSR MSR ทุกบ้านค่ะ โน้มนอบน้อมกราบบารมีท่านมาสเตอร์ไว้เลยค่ะทุกคน ลดอัตตานะทุกคนต้องลดอัตตานะ ฟังสบายๆ MSR ฟังธรรมท่านมาสเตอร์แล้วเข้าใจ นะ ปัญญาเกิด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 ค่ะ โน้มนอบน้อมกราบบารมีท่านมาสเตอร์เจ้าค่ะ เชิญเจ้าค่ะ
สวัสดีทุกๆคน วันนี้ มีอะไรกันบ้าง นะ ได้คุยกันนะเรื่อง
ยังไงบ้างคะ
คอร์สอบรมกันฮะ
คอร์สมาค่ะมาสเตอร์ก็ทุกคนก็จะมาก็จะมีคนติดรถมาเพิ่มเติมค่ะเจ้าค่ะ
ไม่ใช่หมายถึงว่า
หมายถึงยังไงคะ
ได้คุยกันไว้ว่า วันไหนจะเริ่มต้นยังไงอะไรยังไง
อ๋ออันนี้ก็เป็น เรื่องราวที่มาสเตอร์จะสั่งการเชแตมที่เราจะเตรียมเลยทุกคนพร้อมมา หมายถึงว่าทุกคนพร้อมมาที่จะ บางคนจะเริ่มตั้งแต่วันศุกร์นะเจ้าค่ะ
อ๋อวันศุกร์ใช่ไหม
แล้วแต่ว่าบางคนเขาไม่ได้มาวันศุกร์
วันศุกร์นี่ ถึงสักกี่โมงกัน
อะไรคะ
วันศุกร์ถึงกันสักกี่โมงนะ
วันศุกร์ก็เราก็เริ่มแบบนี้มาสเตอร์เราก็เริ่มแบบนี้ค่ะ
อ๋อที่
ถ้าคนที่เขาจะมาก็จะมาเริ่มเวลานี้เจ้าค่ะ
เราจะได้รู้เนาะแล้ววันที่
ค่ะ
พอวันศุกร์แล้วพอวันที่สองวันเสาร์นะ
ค่ะค่ะ
ตอนเช้านะทุกคนก็ สัก7 โมงเนี่ยนะ ก็จะมีการฝึกในเรื่องของชี่กงกันหน่อยนึงใช่ไหม
ค่ะ
เช้าสักแป๊บหนึ่ง
ค่ะ
ก็ 8:30 ใช่ไหมอาหารเช้าเนาะ
ค่ะ
อาหารนี่ก็เป็นอาหารทั่วไปเนาะ ไม่ได้ เป็น ไม่ได้เป็นเมนูอาหารสุขภาพอะไรนะ
ไม่มีค่ะมาสเตอร์ก็ปกติ
มันก็สุขภาพอะนะอาหารมันสุขภาพอยู่แล้วนะ
ก็สุขภาพที่ใจใช่ชุดนะมาสเตอร์
ใช่ใช่ใช่
ก็ถ้าใจมันสุขภาพดีผ่อนคลายก็ทานอะไรมันก็โอเคนะในความรู้สึกแตมเนาะ คือถ้าเรามาเครียดมาเคร่งการกินมันก็จะยุ่งวุ่นวายนะมาสเตอร์เนาะอันนี้ในความรู้สึกส่วนตัวนะเจ้าค่ะ
ก็ พลัง สรุปคือพลังกายหยาบมันดี
อือฮึ
พลังกายพลังก็ชาร์จเต็มๆคือมาชาร์จ
ค่ะ
มาคราวนี้ก็จะได้ชาร์จของเรื่องของพลังกายหยาบด้วย
ค่ะ
แล้วก็มาชาร์จพลัง กายพลัง พลังชีวิตนะ
ค่ะ
แล้วก็มาชาร์จเรื่องของจิตวิญญาณด้วยนะ
ค่ะ
ก็นั่นแหละ จะได้ในทุกๆเรื่องนะ
ค่ะ
แล้วก็ธรรมะหลุดพ้นทุกคนก็จะได้กลับไปด้วย
ค่ะ
งั้น คอร์สนี้นี่ ก็น่าจะ สำคัญเหมือนกันสำคัญมากแหละนะ ก็มาสเตอร์ก็ได้ไปดู เครื่องไม้เครื่องมือ
ก็
เคยได้ใช้มานานแล้วนะ
ก็คนที่เขา ถึงพร้อมหมายความว่าถึงพร้อมแล้วเขาก็ตั้งใจที่จะมา มาสเตอร์สอนอะไรอ่ะตอนนี้พร้อมรับหมดเลยเจ้าค่ะ
ก็ดีงาม
แล้วแต่มาสเตอร์จะสอนเลยตอนนี้พร้อมรับมากเลย
ต่อครับ ครับใครควรไปใครควรไป
ค่ะ ค่ะ
ใครควรไป
ค่ะ
ใครควรไปว่า อวิชชา ความไม่รู้ ความไม่รู้นั่นแหละทำให้ มันทำให้มีทุกอย่างเพราะไอ้ความไม่รู้เนี่ยมันเลยมีทุกอย่างนะ ทุกคนลอง ดูให้ดีๆนะ อวิชชา ความไม่รู้อริยสัจสี่ไม่รู้อายตนะขันธ์ห้าไม่รู้อะไรเลยคือไม่รู้อะไร
ค่ะ
เพราะมันไม่รู้ มันก็เกิด เป็นการปรุงแต่งขึ้นมา
ค่ะ
ที่เราเรียกว่าสังขารใช่ไหม
ค่ะ
สังขารคือการปรุงแต่ง
ค่ะ
กับความไม่รู้แหละ
ค่ะ
ปรุงแต่งก็เกิดเรื่องราวมากมายเยอะแยะนะ
ค่ะ
มันปรุงแต่งขึ้นมา การปรุงแต่งก็ ปรุงดีปรุงร้ายใช่ไหม ปรุงเป็น กายวาจาใจ เรื่องของสังขารนะ ทีนี้ สังขารเนี่ยมันก็ ที่มันปรุงเรื่องราวอะไรมาแล้วเนี่ยนะ มันจะต้องจำเป็นต้องมี ตัวที่ต้องมารับรู้ ในเรื่องที่เขาปรุงขึ้นมา การรับรู้เนี่ยมันต้องใช้ธาตุรู้ สังขารจึงจำเป็นต้องมีธาตุรู้ขึ้นมา ก็เป็นเหตุปัจจัย ให้เกิดวิญญาณนะ อวิชชาความไม่รู้เป็นปัจจัยให้เกิดสังขารการปรุงแต่ง นะ การปรุงแต่ง ก็เป็นปัจจัยให้เกิดเป็นวิญญาณธาตุเป็นวิญญาณขึ้นมา วิญญาณนี่ ก็ พอมันรู้แล้วเนี่ย นะ มันรู้แล้วเอ๊ะพอรู้แล้ว มันจะต้องมีการไปจำจะต้องรู้แล้วเอ้ยมันรู้ยังไงรู้แล้วมันเป็นยังไงก็เลยต้องมีนามขึ้นมานามรูปขึ้นมา ก็วิญญาณก็เป็นปัจจัยให้เกิดเป็นนามรูปขึ้นมานะ แต่ที่พอมี นามรูปแล้ว มันก็ต้อง มีปัจจัย นะ ให้ต้องรับรู้ ทีนี้ไอ้สิ่งที่ต้องรับรู้ทั้งหมดเนี่ยเรื่องราวทั้งหมดที่จะต้องรับรู้เนี่ย มันมีอะไรบ้างใช่ไหม มันก็ต้องรับรู้ทางตา ทางหูทางจมูกทางลิ้น ทางกายสัมผัส แล้วก็ทาง นะ ก็จึง เป็นปัจจัยให้เกิดเป็นเขาเรียกว่าอายตนะ อายตนะก็มีหก ตาหูจมูกกายใจ ขึ้นมา พอมีอายตนะขึ้นมาปั๊บ พอรับรู้มาแล้ว มันก็ต้องมีการกระทบ มีอายตนะภายนอกอายตนะภายใน มีตัวรับรู้แล้ว ก็ต้องมีการเกิดเป็นผัสสะ อายตนะเป็นปัจจัยให้เกิดผัสสะ แล้วผัสสะนั่นแหละพอมันเกิดผัสสะพวกกันมาปั๊บ เป็นปัจจัยให้เกิดเป็นเวทนาขึ้นมาเนี่ยเวทนาความรู้สึก สุขทุกข์ พอสุขทุกข์ปุ๊บ มันก็ เป็นปัจจัยให้เกิด ความอยากได้ไม่อยากได้ ถ้ารู้สึกสุขก็อยากเอามันไว้ใช่ไหมเอาความรู้สึกตรงนี้ไว้ ถ้ารู้สึกทุกข์ก็ไม่อยากเอาไว้ ก็เป็นเขาเรียกว่า ตัณหาภาวะกามตัณหาภาวะตัณหาวิภวตัณหา กามตัณหาก็ความอยากในกาม ภาวะตัณหา ก็อยากได้ สภาวะนั้นๆภาวะนั้นๆวิภวตัณหาก็คือไม่อยากได้แบบนั้น ความรู้สึกที่เราไม่ชอบ ตัณหาก็เป็นปัจจัยให้เกิดอุปทานยึด การยึดเนี่ยมันยึดได้ทั้งหมดแหละ ยึดมั่นถือมั่นในความสุขอย่างนั้นยึดมั่นถือมั่นในความรู้สึกดีๆแบบนี้ พอยึดมั่นถือมั่นก็ไปสร้างภพขึ้นมาภพก็คือที่อยู่ที่ตั้ง ที่อยู่ที่ตั้งของจิต มันก็จะเป็นแบบ ที่เรายึดนั่นแหละ พอเกิดภพก็เกิดชาติ ชาติก็คือการเกิดขึ้นมา มีอยู่แล้วก็เกิด พอเกิดก็แก่เจ็บ ตาย ทุกข์แหละ ทีนี้พอทุกข์แล้วเนี่ยนะ ในกลุ่มของ เราทั้งหลายนี่ใช่ไหม เราก็ใช้ ตัวทุกข์เนี่ย มาทำความเข้าใจเพราะเราเข้าใจในเรื่องของขันธ์ห้าไปแล้วเข้าใจในเรื่องของ ไตรลักษณ์ไปแล้วนะว่า ทุกข์ตรงนี้มันก็เกิดจากตัวขันธ์ห้าใช่ไหม เกิดจากการแต่งเกิดจากปฏิจจ์อะไรต่างๆทั้งหมดเนี่ยที่มันหมุนเวียนเป็นวัฏฏะเนี่ย เราก็เข้าใจ พอเริ่มเข้าใจเราก็เริ่มมีความศรัทธาว่า มันเป็นอย่างนี้นะ พอศรัทธามันก็ เกิดเป็นความปราโมทย์ขึ้นมาใช่ไหม ปราโมทย์ก็เกิดเป็น ปิติ ขยายไปเป็นปัสสัทธิปิติก็คืออิ่มอกอิ่มใจ ปัสสัทธิ ก็ไปสบายคลาย แล้วก็มารู้สึกสุข ขยายจากความสุขก็มาเป็นสมาธิที่ตั้งมั่น สมาธิตัวเนี้ย ที่เราจะเอามาใช้ การปฏิบัติ ในแต่ละครั้งในแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวัน พอ มันมีสมาธิแล้วเนี่ยนะเดี๋ยวมันก็จะเห็น สภาวะ เห็นมันจะมีปัญญาขึ้นมาเองนั่นแหละ สมาธิสติแต่สุดท้ายแล้วทุกอย่างนะมันจะต้องมีสตินะ สติเนี่ยสำคัญ สติ ต้องมีทุกที่ สติรู้ แล้วเมื่อที่พูดมาเมื่อกี้มันเป็นเรื่องของปฏิจจสมุปบาทเนาะ ก็ ปฏิจจะเนี่ย มันก็เริ่มจากอวิชชานี่แหละ นั้นทุกสิ่งอย่างเนี่ยการที่เราเกิดมาก็เกิดมาจากอวิชชาแหละ ความที่เราไม่รู้ถ้าเรารู้มันก็ไม่เกิดนะ ปฏิสนธิ นะมันก็ไม่เกิดนะ อวิชชา เป็นปัจจัยให้เกิดสังขารสังขารเป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณวิญญาณเป็นปัจจัยให้เกิดนามรูป นามรูปเป็นปัจจัยให้เกิดอายตนะ สลายตนะสลาแปลว่าหก อายตนะแปลว่าหก อายตนะก็คือหกก็คือมีตาหูจมูกลิ้นกายใจ อายตนะก็เป็นปัจจัยให้เกิดผัสสะ ที่ผัสสะเนี่ย เราคิดกันดูว่า ผัสสะเนี่ยเวลามันเกิดจากอายตนะตาเรามองเห็นปั๊บเนี่ยนะ คนเราจะเห็นต่างกัน ยิ่งหมาแมว นะนกอินทรีเนี่ยมันมองเห็นไม่เหมือนเราเนี่ย คือสัตว์บางชนิดมันมองเห็นสีแค่สองสีบางเห็นก็สามสีบางชนิดก็ไม่เห็นสีขาวดำเฉยๆแต่ว่ามันสามารถซูมได้ อย่างนกอินทรีเนี่ยนะ มันบินอยู่บนสูงมากเลยนะ แต่ตามันสามารถซูมลงมาเห็นไข่เล็กๆไก่ตัวเล็กๆได้ไอ้ลูกไก่ฮะ ตัวเล็กๆเนี่ย นกบางชนิดเนี่ยมันมีตาสามารถที่จะ ซูมได้มองเห็น หนอนตัวเล็กๆเนี่ยแต่มันบินอยู่ที่สูงนะ ถ้าเป็นเรามองเห็นหรอกถ้าเป็นคน ตามซูมได้ มีเลนส์ซูมนะ ซูมแล้วโฉบปึ๊บแล้วสัญชาตญาณมันจะไวมากปั๊บเนี่ย ได้ไปเลย นี่คือภาษาที่ แตกต่างกัน เป็นเรื่องของอายตนะ ก็คือ เราเคยได้บอกแล้วว่า อายตนะเนี่ยนะมันก็มีขอบเขตของมัน นะว่าคน ก็ถือว่าคนนี่ก็นะเห็นสีได้เยอะมากๆ7 สี ลุงนั่นแหละ ฉะนั้น คนเราเนี่ยมันจะต่างกันตรง จะต่างกันนิดๆหน่อยๆก็ตรงอายตนะ6นะ สัตว์ทั้งหลายหมาแมวไก่เนี่ยก็ต่างกันที่อายตนะ6บางอย่างคนไม่ได้ยิน หมาได้ยิน บางอย่างคนไม่เห็นหมาเห็น ในเรื่องของ ถ้าพูดถึงเรื่องตัณหานะความอยากเนี่ย ในเวทนามันจะคล้ายๆกันความรู้สึกความรู้สึกเจ็บปวดอะไรต่างๆเนี่ยมันจะคล้ายๆ ไอ้ตัณหาความทะยานอยากความ อยาก คือหมาเนี่ยพอมันอิ่มแล้วมันไม่อยากอะไร พอมันกินอิ่มก็ไปนอน ใช่ไหม แต่ว่าถ้าเป็น มนุษย์คนเราเนี่ย พอมันอิ่มแล้วกินอิ่มแล้วเนี่ยมันต้องมีการกักตุนอยากจะตุนไว้อีกอยากจะอะไร มันมีความปรุงแต่งสังขารมากมาย มันมีการยึดการสร้างภพอะไรเยอะแยะนั่นแหละก็คือปฏิจจะนะ เวียนไป ทีนี้ก็มาในเรื่องของ ที่มาสเตอร์เคยเล่านะในเรื่องของการ คนที่ ถวายดอกไม้พระเนี่ยใช่ไหม คือว่า เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยเราพูดถึงปฏิจจะใช่ไหม การที่มีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย คนแก่นะหญิงแก่คนหนึ่งเนี่ยเอาดอกไม้ไปถวายพระ อีก1 เดือนผ่านมา เขาเกิด ตาย แต่ก่อนที่เขาจะ สิ้นลมนะเขานึกถึง ไอ้ดอกไม้ที่ไปถวายพระนึกได้อย่างเดียวอย่างอื่นนึกไม่ได้เพราะใกล้บุญกุศลใกล้ๆที่ทำเนี่ยก็คือ ถวายดอกไม้พระนี่นะ พอมันนึกได้ปุ๊บมันก็เกิดเป็นอุปทานขึ้นมาใช่ไหม อุปทานเนี่ยอุปทานก็คือความ ที่มันยึดไว้ยึด เอาดอกไม้นั้นดอกไม้ที่เห็นวันนั้น นะกับตอนที่เขา นึกได้มาตอนวันนี้เนี่ย1 เดือนผ่านไปดอกไม้น่ะมันเน่าเปื่อยไปเลยหมดแล้ว แต่ว่าเขาเนี่ยสามารถยึดมั่นถือมั่นแล้วก็ปรุงแต่งมันขึ้นมานะแล้วก็ยึด แล้วก็ไปสร้างภพได้ เป็นภพของนางฟ้าได้ไปอยู่ไปเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์ได้ เนี่ยสร้างภพสร้างชาติขึ้นมาได้ ไอ้ตรงนี้แหละที่บอกว่า ไอ้ดอกไม้ที่มันแห้งเหี่ยวไปแล้วเนี่ยนะ มันเป็น สังขตธาตุเนาะ มันปรุงแต่งเปลี่ยนแปลงไปตามกฎของไตรลักษณ์ ใช่ไหม มันก็ดับเหี่ยวไป แต่ก็กลับกลายที่ยึดมั่นถือมั่นแล้วแปรผันจากดอกไม้อะ มาสร้างรูปนามบนสวรรค์ได้เป็นวิมานชั้น โอ้ย วิมานใหญ่โตนะ งั้น แค่เราทำใจให้ว่างๆนะ ทำรูปนามขันธ์ห้ามันว่างๆเนี่ย แล้วเราก็ สังขารปรุงแต่งอะไรขึ้นมาใช่ไหม ยึดมั่นถือมั่นสร้างภพขึ้นมาใหม่ของเราเนี่ย เป็นภพของ ผู้ที่มั่งคั่ง ใช่ไหม มันก็ทำได้ นะแต่ขอให้ว่างอย่างเดียว แต่ผู้หญิงคนเนี้ย ก่อนที่เขาจะสิ้นลมเนี่ยจิตเขาว่างมาก คือมันว่างเลย มันว่างแล้วก็มีเรื่องเดียวมันมีอยู่เรื่องเดียว คือเรื่องดอกไม้เนี่ยมันถึงไปสร้างรูปนามบนสวรรค์ได้ ของเราก็ คือว่างอ่ะเนี่ย ว่างอย่างเดียวแหละ แล้วก็จะสร้างอะไรก็สร้างกันไป เอาทำเป้าหมายให้ดีแล้วก็ความคิดที่จะไปขับดันจะไปได้มันจะไปได้ไอ้ตัว ภพ คือต้องสร้างให้มันครบอ่ะในเรื่องของความคิด แล้วก็ ในแต่ละวันทำงานด้วยความว่าง ทำงานให้มันสอดคล้องกับเป้าหมาย ก็แค่นั้น เดี๋ยววันนี้ก็ให้นั่งสมาธิกันสักแป๊บหนึ่ง หลับตาสันหลังตั้งตรงๆนั่งสมาธิ คนที่นั่งขัดสมาธิได้ก็นั่งขัดสมาธินะถ้านั่งสมาธิแหละ นั่งสบายๆ คนที่นั่งไม่ได้ก็ นั่งบนเก้าอี้ ก็ หลับตานะ คือคนเราเนี่ย อุปทานเนี่ย ถ้าเราใช้ คืออุปทานเนี่ยสภาวะของมันก็คือฉันทะราคะเนี่ย ยึด ฉันทะ ความพอใจ ราคะฉันทะราคะ เนี่ยนะ จริงๆแล้วสังขารอีตัวสังขารเนี่ยมันก็เกิดจากตัณหา อันเวทนาที่อวิชชาสัมผัสนะ สังขาร อันเกิดจาก สังขารก็คือตัณหาอันเวทนาที่อวิชชาสัมผัส ความอยากในตัวเวทนา แต่เนี่ยที่มันมีอวิชชาสัมผัสอยู่ ท้ายสุดท้ายนะตัวอวิชชานะ ทีนี้เราพยายามมา นอบน้อมนึกถึง รูปนามขันธ์ห้า ที่มาสเตอร์เคยได้บอกสอนไปว่า สุดท้ายแล้วจริงๆแล้วไอ้รูปนามขันธ์ห้าเนี่ยมันก็ ไม่มีอยู่จริง กรรมทั้งหลายมันก็มีอยู่ในขันธ์ห้า นี่พอขันธ์ห้ามันไม่มีอยู่จริง สุดท้ายแล้ว กรรม มันก็ไม่ใช่เราทำ แล้วก็ไม่ใช่คนอื่นทำ ใช่ไหมแต่มันก็มาจากอุปทาน ที่ ยึดมั่นถือมั่น ฉะนั้น เราก็พยายาม น้อมจิตเข้าไปที่ความว่างๆนั่นแหละ พอมันว่างว่างจากรูปนามทั้งหลาย ขันธ์ห้าอัตตาตัวตนมันเบาบางลงไปไอ้ตัวกรรมมันก็จะ น้อยลงเพราะเราไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นนะในขันธ์ห้าทั้งหลายไม่มี ตรงนี้นะ ทีนี้เวลาที่เรา มองขันธ์ห้าเนี่ย บางทีเราคิดว่าเราเนี่ยมองตัวเราอยู่ มันก็เป็นการปรุงแต่งอยู่อีก มันจะเป็นชั้นชั้นชั้นนะ ไอ้ตรงเนี้ยมันหลายชั้น หลายชั้นหมายถึงว่าสมมุติบัญญัติสมมุติสมมุติสมมุติมันสมมุติขึ้นมามันสังขารปรุงกันขึ้นมาอย่างเงี้ยนะ ฉะนั้นบางที เราเนี่ยเหมือนกับว่าเรารู้ว่าเราไปรู้ความคิด นะ แล้วเราก็มารู้ตัวทั่วพร้อมตอนนี้ที่เรานั่งอยู่เนี่ยนะก็พยายามรู้ตัวทั่วพร้อมใช่ไหม แล้วก็ฟังเสียงมาสเตอร์ไป แล้วรู้ตัวทั่วพร้อมไป ฟังเสียงมาสเตอร์ไปรู้ตัวทั่วพร้อมไปด้วย การรู้ตัวทั่วพร้อมเนี่ย มันก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยรู้ตัวทั่วพร้อมแต่ที่จริงมันยังไม่ใช่เราเนี่ย ก็เป็นความรู้สึกในขันธ์ห้าอีกแหละใช่ไหม ตรงเนี้ยเราอย่าไปหลงประเด็นอย่า ไปหลง รู้หลงคิดเหมือนที่มาสเตอร์เคยบอกกันนะ สุดท้ายแล้วก็เคยบอกแล้วว่าที่เรียนมาทั้งหมดเพื่อความเข้าใจ และสุดท้ายแล้วเราต้องทิ้งหมด สุดท้ายแล้วมันจะเหลือ อะไรสุดท้ายมันจะเหลืออะไรสุดท้ายมันไม่เหลืออะไรนะ มันไม่มีอะไรให้เหลือนะ สุดท้ายแล้วไม่มีอะไรหรอก ไม่มีอะไรเลยนะ สุดท้ายแล้วเราจะไม่เหลืออะไร นี่แหละทุกคนถึงได้กลัวไงว่า เดี๋ยวถ้าเกิดเราจบกิจไปแล้วมันไม่เหลืออะไรแล้วจะทำยังไง อ้าวไหนๆอยู่ก็ ใช่ไหม ทีนี้ทุกคนก็ลองดูว่าทุกอย่างรูปนามขันธ์ห้านะที่เรา มั่นถือมั่นมันก็ เปลี่ยนแปลง ตามกฎ ธรรมชาติกฎของไตรลักษณ์ อนิจจังทุกขังอนัตตามันก็ไม่เที่ยงใช่ไหม ไม่เที่ยงเป็นทุกข์อนัตตาไม่มีตัวตนอยู่จริง ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างนั้นแม้แต่ตัวเราที่นั่งอยู่เนี่ย ทุกอนูทุก มันก็เปลี่ยนแปลงตลอดเนี่ย ตัวมาสเตอร์นี่ก็เปลี่ยนแปลงตลอด ตอนนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก ทุกคนก็เปลี่ยนแปลงทุกวันนั่นแหละ บางทีก็เปลี่ยนแปลงจนน่าใจหาย แต่ถ้าเราเข้าใจ ตามความเป็นจริง เราก็เห็นเป็นธรรมดา ใจเราก็จะว่างๆอายตนะทั้งหลายที่รับ นะ อายตนะที่รับรูปเข้ามาทั้งหลาย รูปทั้งหลายก็ไม่เที่ยง รูปทั้งหลายก็ไม่ได้มีอยู่จริงก็มาจากความว่างๆนั่นแหละ ความคิด มโน ไอ้ธรรมอารมณ์ทั้งหลายมันก็ไม่มีอยู่จริงก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดดับเกิดดับตลอดเวลา ให้เราเข้าใจนะ ก็มาดูลมหายใจกัน หายใจเข้าออกนะ ดูลมหายใจก็คือรู้ลมหายใจ คือรู้สึกลมหายใจนั่นแหละ มีลมหายใจเข้าออกเข้าออกเข้าสั้นรู้เข้า ยาวรู้ ออกสั้นรู้ออกยาวเข้ายาวออกสั้นก็แล้วแต่นะ รับรู้กันไป ทีนี้ ให้เรารู้ ลมหายใจเนี่ยโน้มพลัง ชีวิตเข้าไป โน้มความศักดิ์สิทธิ์เข้าไป โน้มกุศลเข้าไป ในลมหายใจโน้มความเมตตากรุณามุทิตานะอุเบกขาเนี่ยนะ ธรรมของพรหมโน้มเข้าไป นั้นพอลมหายใจไปฟอก ธาตุขันธ์เรา เป็นเลือดออกไปเลี้ยงร่างกายนะ ในร่างกายเรา ก็จะบริสุทธิ์ บริสุทธิ์พลังชีวิตก็จะเป็นพรหมนะ เหมือนพรหม หลังจากนั้นก็ให้เราโน้ม นิพพานเข้ามา นิพพานคือความดับสงบเย็น นิพพานก็เกิดจากการที่เรา สร้างขึ้นมาปรุงแต่งขึ้นมา ปรุงความว่างเข้ามา ใช่ไหมปรุงความเย็นดับขึ้นมา มันก็ว่างในระดับของขันธ์ห้า ที่เราจะให้มันว่าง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  ก็โน้มกันไป อันนี้ก็ในแต่ละวันเราทำงานด้วยความว่างอยู่แล้วนะ เดี๋ยวต่อไปเวลามันรู้เองนะเวลาที่มันจะเกิด สภาวะหรือว่าเราจะได้รับ ความที่มัน ถ้ารู้เนี่ยนะ มันจะมารู้ความจริง จริงๆของมันเนี่ยนะ ฟังไปเรื่อยๆนะฟังไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันรู้มันเองนะ ฟังไปเรื่อยๆหลังจากนั้นก็โน้ม ปัญญาเข้ามา MSR นะโน้มปัญญาเข้ามา MSR นี่ครับ มันเป็นของกลุ่มพวกเรา ของใครก็เป็นของทุกคนนั่นแหละนะ MSR คือการ resonance สั่นพ้องกระเพื่อม ให้ไปถึงสิ่งสิ่งนั้น MSR เป็นทุกอย่าง MSR เชื่อในทุกสิ่งทุกอย่าง MSR อยู่ระหว่างโลกุตระกับโลกุยะ หลังจากนั้นก็มารู้สึกตัวทั่วพร้อมแล้วก็ขึ้นมากันทั้งสองคนนะ
มาสเตอร์
เราสังเกตว่า
มาสเตอร์มาสเตอร์แป๊บนึงเจ้าค่ะ
พอเรา
มาสเตอร์ มาสเตอร์ขยายความตรงเมื่อกี้ให้ตามอีกนิดนึงได้ไหมเจ้าค่ะ ตรงที่อวิชชา
ตรงไหน
อันเกิดอะไรเมื่อกี้มาสเตอร์เดี๋ยวจะมีต้องมีคนไปฟังซ้ำไหมคะ
อ๋อ
อือฮึ
ก็สังขารการปรุงแต่งเนี่ย ก็เกิดจากตัณหาอันเวทนาที่วิชาสัมผัส
เดี๋ยวนะคะ อะไรนะอีกทีนะมาสเตอร์ อะไรนะคะ
ตัณหา
ตัณหา
อันเวทนา
อันเวทนา
ที่อวิชชาสัมผัส
อวิชชาสัมผัส ตัณหา อันเวทนาที่อวิชชาสัมผัส
ก็คือเวทนาที่อวิชชาสัมผัสนั่นแหละแค่นั้นเอง
อือฮึค่ะ ค่ะ
ทีนี้ว่าทุกคนต้องเข้าใจนะว่า มั่นหมายสิ่งใดสิ่งนั้นเป็นอื่นทั้งหมด ไอ้ตรงนี้มันก็เคยพูดอยู่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยมันมีมั่นหมายสิ่งใดสิ่งนั้นก็เป็นอื่นไปทั้งหมดแหละ เราลองดูกัน แต่เนี่ยนะ มันก็ ใช้ก็สภาวะธรรมนะนี่มันเรื่องของธรรมะใช้ก็
มาสเตอร์
สภาวะธรรมนะ ใช้ก็
มาสเตอร์
สภาวะธรรม
มาสเตอร์
ทำไมเสียงมันจะมันเงียบจัง
ไม่ใช่มาจากเครื่องมาสเตอร์